เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางกาญจนา กาญจนวิสุทธิกุล ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ครูผู้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านเปร็ดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มา หรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนตามคลิปการสอน ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเปร็ดเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาส โรงเรียนบ้านเปร็ดตั้งอยู่ในอำเภอขนอม ชาวบ้านส่วนใหญ่ในละแวกนี้จะทำประกอบอาชีพเกษตรกรรม รับจ้างและประมง ผู้ปกครองของนักเรียนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพรับจ้างนะคะ ในบางครั้งมีความจำเป็นต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัดทำให้นักเรียนต้องอยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งในส่วนนี้ทำให้นักเรียนขาดสภาพความพร้อม ความกระตือรือร้นในการเรียน ซึ่งประจวบกับวิชาวิทยาศาสตร์ เป็นวิชาที่มีธรรมชาติวิชาตัวชี้วัดที่ต้องใช้ทักษะกระบวนการเรียนการสอนโดยวิธีการลงมือปฏิบัติ บางครั้งจึงจำเป็นต้องให้นักเรียนนำอุปกรณ์วัสดุต่างๆ มาทำกิจกรรม ในส่วนนี้ นักเรียนบางส่วนยังขาดความรับผิดชอบ และอีกหนึ่งเหตุผลก็คือ นักเรียนยังติดอยู่กับสภาพเดิมๆ ในการเรียนแบบเดิมๆ ที่บอกว่า วิชาวิทยาศาสตร์เป็นวิชาที่น่าเบื่อ เป็นวิชาที่ยากทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่ายในการเรียน แต่ปัจจุบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ได้มีเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนได้มากขึ้น มีเทคนิคและสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลายเพื่อตอบสนองต่อผู้เรียนได้มากขึ้น ครูผู้สอนจึงได้มีการเปลี่ยนแปลงบทบาทการเรียนการสอนแบบเดิมๆ แบบบรรยาย มาเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบใหม่ๆที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น วิธีการสอนแบบ Active Learning ทำให้ผู้เรียนได้มีความกระตือรือร้น และมีความต้องการในการอยากศึกษาหาความรู้มากยิ่งขึ้นทำให้นักเรียนเกิดความสนุกสนานในการเรียนรู้และมีความสุขในการเรียนวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะคะ จากคลิปการสอน ครูจะใช้วิธีการสอนแบบสืบเสาะในการจัดการเรียนการสอนเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยวิธีการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้จะมีขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ คือขั้นที่ 1 ขั้นสร้างความสนใจ ในขั้นนี้ครูจะใช้วิธีการ ช่วยกันสนทนาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาเดิมๆเรื่องสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง โดยร่วมกันร้องเพลง ที่นักเรียนคิดว่า เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง แล้วเมื่อร้องเพลงจบแล้วก็ได้มีการ ถามโดยการถามนักเรียนว่าในการแบ่งกลุ่มสัตว์เหล่านี้ที่นักเรียนร้องเพลงไปเนี่ยออกเป็นกลุ่มต่างๆนักเรียนใช้เกณฑ์อะไร และแบ่งกลุ่มได้อย่างไรนะคะเพื่อจะนำเข้าสู่กิจกรรมการเรียนต่อไป ส่วนขั้นตอนที่2ขั้นสำรวจและการค้นหา ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ครูจะใช้กระบวนการกลุ่มนะคะเพื่อจะให้นักเรียนได้มีการช่วยเหลือ ชี้แนะชี้นำเพื่อนๆได้อีกทางหนึ่ง โดยครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม นะคะจับฉลากเลือกศึกษา กลุ่มสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเพียงกลุ่มละ1กลุ่มสัตว์ นะคะโดยร่วมกัน สนทนาศึกษาเกี่ยวกับลักษณะสำคัญ และตัวอย่างของสัตว์ ที่นักเรียนจับฉลากได้ของกลุ่มสัตว์นั้นๆนะคะ โดยก่อนที่นักเรียนจะ เริ่มศึกษาค้นคว้า ครูจะให้นักเรียนดูวิดีทัศน์ นะคะเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังก่อนเพื่อเพิ่มความเข้าใจและให้นักเรียนแต่ละกลุ่มลงมือปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้น ส่วนขั้นตอนที่3การอธิบายและการลงข้อสรุป ครูผู้สอนจะให้นักเรียนร่วมกันเสนอ ผลการปฏิบัติกิจกรรม ในการจับฉลากของกลุ่มสัตว์แต่ละกลุ่มที่ได้ไปนะคะมานำเสนอหน้าห้องเรียน ให้ เพื่อจะให้นักเรียนแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับกลุ่มอื่นนะคะ เพื่อให้กลุ่มอื่นได้รู้ว่าลักษณะสำคัญของกลุ่มเรามันเป็นอย่างไรแต่ละกลุ่มสัตว์มันเป็นอย่างไร ส่วนขั้นตอนที่4การขยายความรู้นะคะ ครูจะให้นักเรียนร่วมกันสนทนาอภิปรายถึงผลการดำเนินกิจกรรมนั้นๆว่าแต่ละกลุ่มสัตว์ที่นักเรียนได้อภิปรายไป มันมีอะไรบ้างมีกี่กลุ่มลักษณะสำคัญมันเป็นอย่างไรและให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันสรุปไปพร้อมๆกันและให้ออกแบบแผนผังความคิด โดยในการทำแผนผังความคิด นักเรียนทุกคนต้องมีการ ทำแผนผังความคิดของกลุ่มสัตว์ทุกกลุ่มสัตว์นะคะที่ว่าเพื่อนได้นำเสนอในหน้าห้องเรียนมาแล้วส่วนขั้นตอนที่5ครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อเพิ่มความ รู้ความเข้าใจและเป็นการสรุปความรู้ความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความมุ่งหวังและแรงบันดาลใจ ในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นี้ ครูมุ่งหวังให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะมากกว่าการเรียนรู้ทางวิชาการ โดยต้องสอดคล้องกับ สมรรถนะของผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลาง นะคะ โดยมุ่งหวังว่าผู้เรียนต้องเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง สามารถพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพนะคะ จากคลิปการจัดการเรียนการสอน ตามคลิปการสอนในครั้งนี้ ครูผู้สอนถือว่าประสบความสำเร็จ เพราะว่า ทำให้ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ตนเอง จากการลงมือปฏิบัติ ผู้เรียนได้ฝึกการทำงานกลุ่ม ได้การทำงานร่วมกันกับผู้อื่นนะคะ ผู้เรียน ได้มีการกล้าแสดงออกนะคะ และอีกความสำคัญหนึ่งอีกความสำเร็จหนึ่งของครูผู้สอนก็คือ ผู้เรียนได้เปลี่ยนทัศนคติที่ว่า ครูผู้สอนบรรยายอย่างเดียวเกิดความเบื่อหน่าย ไม่อยากเรียนเป็นวิชาที่ยาก แต่ พอคุณครูได้ปรับเปลี่ยน ในลักษณะ จากคลิปการสอนให้นักเรียนได้กล้าแสดงออก ได้กล้าทำกล้าคิดในสิ่งที่นักเรียนได้ทำไป นักเรียนก็เกิดความคิดใหม่ ๆ ก็คือ อยากเรียนวิชาวิทยาศาสตร์มากขึ้น วิชาวิทยาศาสตร์เป็นวิชาที่สนุกสนานทำให้นักเรียนเกิดความ รู้ไปด้วยความสนุกสนานไปด้วย และทำให้นักเรียนเกิดความรู้ที่ยั่งยืน สามารถทำให้นักเรียนสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง นักเรียนมีความสุขมีความ สนุกสนานในการเรียนครูก็มีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ